เห็นเพิ่นตอบคอมเมนต์ แต่ก็เพิ่นฟังเอา ฟังเอา สำหรับช่องเล็กๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มาเจอคอมเมนต์ เจอคอมเมนต์ เจอแต่กำลังรับชม แมงวันก็จะขอไปตอบ สวัสดีนะจ๊ะ คุณแม่อรพรส่งกำลังใจให้นะจ๊ะ รักๆ กอดๆ จ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะจ๊ะ ขอให้ส่งงานก็ดูหนังสั้นหนังยาวให้กันเนาะ มาเป็น ส่งการบ้านหรือส่งงาน เป็นครีเอเตอร์ก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ บาย ขอให้ทุกท่าน ขอให้ทุกคน พร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ กำลังใจซึ่งกันและกัน สำหรับการทำชั่วโมง 30 นาที แมงวันก็จะว่างตอนเช้า ว่างตอนเช้าๆ สายมาก็ทำงาน ถามแมงวันว่า เป็นหยังคือจั่งขยันถ่ายทอดสดแท้ อันนี้ก็คือแมงวันทำได้ วันนี้เราไปเยี่ยมเพื่อนไม่ถึง วันหน้าคงจะไปถึงบ้านเพื่อน ขอบคุณนะ ชมคลิปย้อนหลังด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจกำลังกาย คงจะรู้ก็ขอให้ส่งงานเยอะๆ ส่งงานเยอะๆ ชมคลิปย้อนหลังเนาะ เพื่อนบางคนมาบ่ทันฮอดทันถึงกะ ขณะนี้กำลังทำงานอยู่ หรือว่านอนบ่ทันได้ตอบ ตอบบ้าง บ่ตอบบ้าง หรือบ่ตอบ แต่ละคอนเทนต์ สำหรับบ้านกัน ชาปาน ขอบคุณแม่เล็ก มัชฌิมา ขอบคุณแจ็คจ๋า ขอบคุณแม่บุญ ส่งถูกทุกช่อง ส่งให้ถูกทุกช่อง ขอบคุณนะคุณช่องเล็กๆ ก็จะบ่ค่อยรู้ บ่ค่อยรู้ บ่ค่อยอยากรู้บ้าง มารายงานยืนยันตัวตน สำหรับมีปฏิสัมพันธ์ ก็อยู่หน้าจอโทร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เนาะ กำลังใจดีๆ สละเวลาไม่อายกับการทำงานเนาะ ทำบทบาทให้เต็มที่ สำหรับชาวครีเอเตอร์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มา มาพบปะพูดคุยยืนยันตัวตนกับช่องของตนเอง ยืนยันตัวตนกับผู้ดูแลกัน ชาปาน ขอบคุณแม่เล็ก มัชฌิมา ขอบคุณแจ็คจ๋า ขอบคุณแม่บุญลุงาน อันนี้แม่หงวนขออนุญาตถามเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยเด้อ แม่หงวนจะไปตอบหลังบ้าน เพราะว่าเห็นแต่กำลังรับชมขณะนี้นะ ขออนุญาต แม่หงวนก็เล่นเปิดโหมดเมื่อเปิดบ้านทำการถ่ายทอดสด ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะ สำหรับช่องถ่ายทอดสดเนาะ ถ่ายทอดสด ที่การส่งงานของแม่หงวน แม่หงวนก็จะทำแบบนี้ทุกวัน ถึงจะเจอเพื่อนก็ดีใจ อบอุ่นหัวใจ ไปตอบคอมเมนต์กับเพื่อนๆเนาะ มาแสดงตัวตนในช่อง 30 นาที ก็จะคืนเวลาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะ เวลาของเรามีค่า ขอบคุณนะคะ บางคนบางท่านก็สอบ คนไหนรู้ก็แนะนำแม่หงวนด้วยนะจ๊ะ วิธีตอบคอมเมนต์เพื่อน แต่ก็ปังเอา ปังเอา อันนี้ นี่แหละ แม่หงวน ฤดูร้อนก็จะเข้ามาแทน ใหม่นะ ชมคลิปหนังสั้นหนังยาวให้กับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า นะ อันนี้แม่หงวนขออนุญาตถามเพื่อนๆ เปิดค่าการมองเห็นกับช่องเล็กๆของตนเอง ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะจ๊ะ คุณบุญจันทร์ ระบบส่งงานให้บอสมาร์ค ส่งมาขอให้ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนาะ ดีนะจ๊ะ คุณสถาพร ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังเล็กๆของแม่หงวน คงศิลา ทำการที่เข้ามาให้กำลังใจ ที่มาเปิดค่าการมองเห็นกับบ้านเล็กๆของแม่หงวน คงศิลา ว่ามีช่องเปิดค่าการมองเห็นกับช่องเล็กๆของตนเอง ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะจ๊ะ คุณบุญจันทร์ ก็จะไปให้กำลังใจเพื่อนบ้านเล็กบ้านใหญ่ ก่อนจะเปิดทำการถ่ายทอดสดวกไปวกมาสลับกันเนาะ เพราะว่ามีงานประจำอยู่ก็ต้องตอบ ตอบบ้างบ่ตอบบ้าง หรือบ่ตอบแต่ละคอนเทนต์ สำหรับบ้านไม่อายกับการทำงานเนาะ ทำบทบาทให้เต็มที่ สำหรับชาวครีเอเตอร์ เมนก็ไม่ได้ตอบ ฟังเอา ฟังเอา สถาพร สวัสดี อนุญาต ก็สิบ่สุภาพเนาะ มันมีการคันเกิดขึ้น <laughs> บนที่หัวเนาะ ก็จะไปให้กำลังใจเพื่อนบ้านเล็กบ้านใหญ่ ก่อนจะเปิดทำการถ่ายทอดสดวกไปวกมาสลับกันเนาะ เพราะว่ามีงานประจำอยู่ก็ต้อง ย้ายเพิ่นจะเป็นช่องถ่ายทอดสด สวัสดีคุณพอเลยนะจ๊ะ บางคนก็ถามแม่งวันมาว่า ผ่านทุกอย่าง ทำไมเปิดบ้านทำ บางครั้งตอบซ้ำๆ ก็ยังบ่ไปตอบหา เปิดค่าการมองเห็นสำหรับบ้านหลังเล็กๆของแม่งวัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่าเป็นที่ ขอบคุณคุณไพนี่ ขอบคุณหลายคนหลายท่านเนาะ ที่เข้ามาเปิดค่าการมองเห็นกับช่องเล็กๆของเองก่อน ให้กำลังใจเจ้าของ ส่งหัวใจให้ตนเอง สวัสดีนะ คอมเมนต์ทำบ่ถูกเนาะ คลิปสั้นก็จะไปลงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณกำลังคิดอะไรอยู่
สวัสดีคุณแม่ วันเพ็ญ ชัยสิทธิ์ วันเพ็ญ ชัยสิทธิ์
การทำงานของชาวครีเอเตอร์ มือใหม่มือเก่า ถึงจะส่งงานน้อยก็ขอให้เต็มชั่วโมง พอให้เพื่อนๆเข้ามาชมย้อนหลังกับการ
1 ชั่วโมงก็ยังดีกว่าบ่เปิดคลาสการมองเห็น ขอบคุณผู้ดูแลระบบด้วยนะคะ
การทำงาน เห็นกันวันละนิดวันละหน่อยก็อบอุ่นด้วยจิตใจนะ ก็เจอคอมเมนต์ เจอคอมเมนต์ เจอแต่